นี่แหละดงโอ้ตกกะจอนพี่น้งเลยตกกะจอนนะกาบทักทายสบายดีเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้เพื่อนเอฟซีทุกท่านที่กำลังติดตามเลยครับชมยินดีตอนหับเข้าสู่สองสุพรรณบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อคลิปวิดีโอนี้ก็พบ กันในบรรยากาศน้ำแต่เช้าๆนะพี่น้องทำกลางสายลมเบาๆมากะกับสีได้พาเล,ละาะรับเช้าก็นะกับผ่นเติมพันเติมพันยางก่อนเลยพี่น้องเออสีโชคสีมาเน่เลยกะรอลุ้นด้วยกันพี่น้องไปลุยเป็นด้กันเลยนะพี่น้ี่ทำกลางบรรยากาศน้ำเช้าๆกะมีเสียงนกน้อยแซวเซลพี่น้องเออผ่านเติมพันยางก่อนเลยเพื่อนเราไปหาเลาะบึง ก,ก๊กมกิทพจนทิพดคนมันจะมีเนียน่ยไรกินชวนค่อยกะไปเลาะหาก,ะก๊กมกิทพจนก่อนเลาะเบิ่งว่ามันจิมีเนี่กินเลือดเนี่ะไรละในกาศยามเำ้าๆพี่น้องเอ้ยเสียงนกงองแซ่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 ยุดประสงค์หลักๆคือสีล่งเอือโตโก็เหาะนะ จะโฉกสิหมอนจำเลยกันรอลุ้นน้ำกันติดตามกันต่อไปสีก็อ๋อไม่โดนไกลๆอยู่นะมันเมาเือกบกบกนี่เดี๋ยวทาลุ้นน้ำมาก่อนมันสิไปยังไงสูงเท่านี้ 放心，这是技术。 คากอกเากจนเท่งสวยกองพวกเาบนลกเลยพี่น้อยแต่กองไม้กัจจะมันไปเท่าไรเลยกบไม้กับสูงแน่มันเกิดระยะสวยของคอยแน่ก็นี่แต่อ้อแล้วกับิได้เลาะไปหาหยามมังเฮก่อนพี่น้อยผ่านเติมก็คือบนละหินเศษพาอยุบบ้านหนึ่งสองบ้านนี้แหละ เราลงไปตามกกบก,บกบเลยก็ไปซื้อเหง้าฮอรอย่าแม่เลยพี่น้องเลยคันเติมซอยสองบาทเลยเม่ย่างเลยคันเหง้วก็ล้นเลยต้องยูกยก่งไก่เนาะนนพี่น้องเลย

ลานนั่นต้องยกกอยู่กลบไก่เดี่น้องเท่ยไนี่เลยเด้ยวยตื่นละลายเลยบมดทัน ใชไล่ต่ำูาเลยบิดลายตไปตอ่อเนอะร้านสองด่างท่านนับซีแหละอันเห้วนะร้านแล้วก็อกาสที่จะได้โตกับโบาราณปันได้ถ้าเป็นกระตัมนิโวร้านถือว่านับเอาเลยนะ Là, này héo oh, là nó bây giờ này, xịt vào đảo này, ô, có con tròn bị đâu vậy, tụt จี่ตัวนึงกลอนที่ตัวกลอนอย่างนี้นก,ก็บเตรมก็ได้พี่น้องเด้หมันหมันก็เลย <c oughs> <c oughs> โอ้ <c oughs> ยยางงอคันนี้ขาดปดเลยซีเมนกัดเลย,เน,เลยนี่แล้วแนวกัดกัดอะไรหางไหม ยามแลกเรล้อแหงก็ไปหน้องกาสิได้กับเอาไปเสื้อพันเติมก่อนหัวเพิ่นสิโชคสิมาเนี้ยเลยกับเอาตาทางเก่านี่ลยนะไปทางเก่าคือว่าแฮลกาล้านสามใน,นสิบเจ็ดด่างล้านสามแล้วก็สายคาดเส้นหนึ่งไปกับเอาไปเสื้อพันเติมก่อน แับพันเติมมากเลยจะว่าไขหอดก่อนกับมิจักคือสค่อยแลวหอดก่อนกัน้อยอย่าแมากาอะไรกระจอนตัวนึงนี่ มีมานไปเลยผันติมบุทัานมาเก <Okay, S 2> พี่น้องหลังจากที่คอยมาฮอตบอลพักบนเสาแลวก็สีได้ดังไฟนึ่งข้าวท่าพันติมก่อน ไฟเอาไว้ก่อนขางมอนนึ่งนึ่งเขาเรียบร้อยไปทล้งเลยจากสีซุกหรือบอล้วไรขอกับมีเคยนึ่งโซโฮสลิกกี่เท่าแต่บ้านก้อยเอินโคสลิกอันนี้นะ่ะเรียบร้อยถ้ามันอ่ายขึ้นก่อนมันถึงโอยสลิก สลิกเลยก็ไม่ยักเนี่ยคือว่าโหดตัวนี้ต้องได้สลิกมันน,นนะคือโหดตัวนึงอกอเลยจะเป็นจะบอกแล้วดัลงลมกนฉลิกไปสิดมากลิกไปสิดมาปีนปุ๊บเนี่ยเลย ว่าไปนหนึ่งกับสลิกนะอีแบบนึงกับปีนมันนั่นเอปีนความลงไปแล้วก็อัดอีบานนึงจากนั้นก็จะได้ซุกอีบานนี้ก็จะได้สอยเลยได้ปกปือเก่าอ่าเสียบร้อย เติบมาพอดีมาบรมพี่พ้โอ้หนึ่งใบต้นนี่นะหนี่งใ้าปาใ้ป,ปาโอ้ยต่อใบป,ปากูาาทึ่ใ้ขันนั้นนะบ่<อ>ไปแล้ว เนือวซอยมีถุไก่ตแททาไอยสาว้าดส่ายด้คนได้ใช่หมิ่นงใบ่ไเต็มไหม ดาวหนึ่นนสิเกตหลังนึงเิบหลาตองโตม่ได้บอสิลา,างตัวโลดเดนยโร,รบวอรดปาก่งงากินกระจอนนี่ปอเรือก,กินแนวเก้านะแนวเกากนย่งพอกินอิ่มอยู่ Nóng cao con nó <coughs> Ờ là chỉ khô con Hãy subscribe <coughs> cho kênh Ghiền

มีวัติบโบาณินรัวากองิเป็นแบบนีชองบ้อนนะนะแล้วยิดีบทชางถึงไปเถอะเลยไหเดียวหมอนี่จะเจอเ มีบะตามอยยังไปซื้อให้เราอ๋อเอาตัวนึงนะโอ้มีเนี่ยมาตืมอีนี่มเนี่ยหนอน่อห่หยอดอนแขนนั่งก็จักมือตับอกอิกกันป้เป็นน้นงดิงตนบฮัมาบุไ้แมนลายานเอาหมืดได้นี้ได กระจอนก็ถือว่าสิได้โคแล้วก็กวาไว้คอยกวาเรียบร้อยและมีแต่เพื่อนลปกหม้อเลยคอยก็สิได้ยางแห้งไว้เลยกินกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องไปแค่นี้คงแค่นี้กันในคือเก่าเนี่ยการอยู่กันกินก็พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยไป อยู่พุลบอกมามาพี่น้องมาแซบแซบน้ำกันกินข้าวน้ำกันคอยเลยทิมงาน2คนกับพันเติมพันเติมมันเอาก่อนเลยเซ่เอาให้เาฟอยู่ ากหูแน่นข้ากหนึ่นึ่งข้าโสลิกซ้ำๆไปเ็นเลยแลยเยอะเยอะใหญ่ๆแน่ึ้นเบอร์มาขึ้นอย่างนั้นเะแต่มนคืดเนาลมบเนาะยัง อาลืดอมมไมัอ่ะอไืมดิ ว่าการหาอยู่หาก,กินขอคอยและพันเติมกะมีหมานก็เลยพี่น้องเลยพันเติมคือกัดซอยไก่ป้าสองบาทเป็นวะเป็นแต่ห่นคู่เนยไปนำ้นำน้ำงก็มีท่านส่วนคอยกะมีได้ซอยเพ่ปเลยแต่ยามมึงแฮวกะคือจอนตัว,นห,นนวนหนึ่งมาหอดบ่อนฝากก่อน้าวขอกินข้าวนึ่งน้ำปรีนึ่งข้าวซุปปรีซอยข้าวนะพันเติมย่างง,ง่อยมามาถามเพื่อนหน่อยให้เลยกินจอ,อนหมอ้อกา มันยองแค่นมาโก้ซะก,กับอ่าแะ่ในแต่แะตวันนี้สองคนกินมืดเองนะเรับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องนะครับส้มไว้แต่เพียตงตัวนี้ขอขอก็คงพบเจอในเอฟซีที่ตามนะครับส้มวิดีโอนี้แต่ตันั้นจบนะคลิปหน้าอีกทีนะลุ้นไปน้ำกันมาค่อยสี้หาอยู่หากินแบบเลยนะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียตงตัวนี้